สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็อยู่กันที่ป้ายใหม่นะครับเซิร์ฟ731กันต่อนะฮะก็เดี๋ยวเราเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมผ่านในส่วนของ Playlist Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับผม ไปรับชมกันนะครับผมเปิดกันที่พันธไมตรีก่อน ก็ 2-3 วันหลังมาก็สู้ไม่ค่อยได้นะฮะยากฮะยากมาก รอบนี้น่าจะเจอคู่ต่อสู้ที่อ่อนกว่าอ้าวกดยอมแพ้เลยนะ สบายเลยหมายถึงสบายเรานะ จัดไปนะครับผมต่อ ลุยโลดลุยโลดนะครับ ที่เซนิกาเมะใส่แว่นนะฮะ โอเคชนะไปนะครับ30คะแนนนะครับค่อยๆสะสมไปไอดีนี้ก็ยังไม่เก่งมากนะ เป็นทีมไฟที่พลังน้อยนะครับผมตัวนี้ โอเคเรามาต่อเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้เล่นพันธไมตรีได้แค่ชนะแค่ตาเดียวนะที่เหลือแพ้รวดเลย ก็ต้องพักก่อนแพ้ติดต่อกัน 3-4 เกม เดี๋ยวเรามา พักเหนื่อยพักใจกันก่อนแล้วกันมาทีมข้ามเซิร์ฟกันก่อนเนาะ ทีมข้ามเซิร์ฟก็จะพยายามเล่นให้หมดนะฮะถ้าเป็นไปได้ถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้ก็จะเล่นให้หมดทุกด่านนะครับ เพราะว่า มันจำเป็นจริงๆนะครับของเขิงอะไรเงี้ย เห็นครับด่านสุดท้ายแล้ว ชิวๆครับเบอร์เซฟารอนนะครับ เล่นด่านพวกนี้ได้สบายอยู่แล้วนะครับ ด่านถัดไปกันเลยครับ เฮ้ยมีคนอุ้ยมีไงมียูโนวามานะครับตัวหนึ่ง สบายเลยนะฮะ ก็เรียกว่ามีตัวช่วยนะครับ ให้เขาพาไปให้เขาแบกเรา นี่ โคตรเถื่อนเลย นี่ ทีนึงมา เรียบร้อยนะโอเค กรอบรูปหัวใจด้วยนะอย่างสวยเลย เดี๋ยวเรามา เช็คด่านถัดไปกันนะครับ ส่วนใหญ่อะ ผมก็จะโดนไล่นะฮะโดนไล่ออกจากทีม อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครที่เราขึ้นไปเด้งโชว์มันไม่ค่อยเป็นที่ต้องการหรือเปล่า นะ คือมันไม่มีตัวเล่นแล้วนะเหลือครึ่งชั่วโมงด้วยนะสงสัยจะได้เล่นได้ไม่กี่ด่านนะดูทรงแล้ว เอ้ยเซ็งว่ะ โอเคนะครับ เจอยูโนวานะด่านไดมอนด์นะครับ2ตัวเลยนะครับสบายนะฮะ โหก็จะได้ด่านแม่งสุดยอดอะ หานานมากเลยครับไม่ค่อยมีใครให้เราไปด้วยอะ โดนไล่อะ โดนไล่บ่อยมากนะครับ เซ็งเลย โอเคดี โอเคเกมแล้วล่ะยูนิว่าเก็บเรียบนะครับผม จัดไป นี่แหละมันเป็นภารกิจที่เราต้องสู้กันต่อไป ได้ดิสกิลม่วงมา2อันนะครับไปลุยอย่างอื่นกันต่อนะครับ หลังจากที่เราเล่นมากันรอบเช้านะฮะนี่ก็ออนช่วงดึกๆเหมือนเดิมนะฮะรับของรางวัลไป ก็ได้อะไรมา <laughs> นิดหน่อยได้ไม่เยอะเลยนะครับน้อย มาลุยกันนะครับสำหรับตรงนี้ กวาดล้างไปเลยแล้วกันเดี๋ยวฟาร์มของก่อนนะฟาร์มของอะไรนู่นไปเรื่อยก่อนนะครับ ไป ระบบมีค้างนิดหน่อยนะ นี่ รับไปเลยด้วยเพชรฟรี50แล้วก็อะไรต่อดี เดี๋ยวไล่เก็บอะไรง่ายๆไปก่อนแล้วกันเนาะพูดถึง อะไรง่ายๆบ้างนะครับอันนี้น่าจะเด้งออกเหมือนเดิมนะครับ ก็กลับเข้าไปบู๊ใหม่นะครับ รักษาสิทธิ์ไว้ก่อน เดี๋ยวรอสัปดาห์หน้านะครับรีใหม่ค่อยว่ากันเนาะ ว่าดูว่าเป็นธาตุอะไร มีตัวละครที่เราพอจะบู๊ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ไม่เห็นมีทีมไฟเลยนะ มีแต่มังกรที่เราลงได้ ลงให้หมดนะครับตรงนี้นะ เดี๋ยวผมกดกวาดล้างยิมก่อนนะครับผม ได้เพชร80นะ แล้วก็ได้แต้มยิมด้วย แต้มยิมก็จะเหลือยิมสุดท้ายนะ โหยากเหมือนกันนะครับ ผ่านยากนะครับยิมไอคนสุดท้าย เดี๋ยวค่อยอัพพลังนะครับค่อยว่ากันเนาะ นี่โอ้ไม่มีแต่สีขาว <laughs> 100 คะแนนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเล่นชะตาศัตรูดีกว่านะครับ จริงๆชะตาศัตรูผมก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ผมก็จะกดยอมแพ้นะครับ ไอ้เบอร์ลงเบอร์รี่ลังนักล่าผมก็กดไปแล้วนะฮะ พวกคริสตัลอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมาก นะครับผมก็เลยข้ามๆไปนะฮะ อันนี้ออกดีกว่านะครับ อันนี้สามารถที่จะกดข้ามไปได้เลยนะฮะ ก็ลงให้ครบแหละทุกรอบเนาะ คือเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้กิจกรรมตรงเนี้ยเนี่ยมันเล่นภารกิจสนุกประมาณ150คะแนนจริงๆก็ใช้เวลาราวๆประมาณ10นาทีก็จบแล้วนะฮะไม่ได้เยอะมาก135แล้วแป๊บเดียวนะครับไวอยู่นะครับไม่นาน อันนี้ก็กดได้เลยนะ ก็น่าจะได้สัก 2-3 ด่าน เป็นด่านระดับยากนะมันได้ หินลีสายฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเพิ่มเติมมาจะเป็น ไอ้บัตรมิตรภาพนะเป็นถุงบัตรมิตรภาพ เอาไว้อัพสมุดบัตรมิตรภาพอีกรอบนึง ก็ซึ่งก็ได้คะแนนน้อยนิดเหลือเกินพลังน้อยนิดมาก โอ้ เอ้ยได้อยู่เว้ย ได้อยู่แต่ว่า <laughs> ตัวถัดไปน่าจะไม่ได้นะเพราะว่า เหลือตัวหลักแค่ตัวเดียวเอง เห็นนะ เรียบร้อยเกม โอเคนะครับภารกิจตรงนี้ก็จบไป ถัดไปเลยนะครับ เพชรอยู่มีเพชรผมมีอยู่ 11,400 ครับ จริงๆก็จะเหลือหอคอยนะเสาธงฟ้านะครับที่ลงได้เดี๋ยวเล่นเสาก่อนแล้วกันนะครับ ยากหน่อยนะตรงนี้เดี๋ยวปรับตัวแป๊บนึง มานะครับ ก็สู้ไปก่อนแล้วกันนะสเต็ปแรก เดี๋ยวสู้ตรงนี้เสร็จผมจะเบรกแป๊บนึงนะ โอเคผ่านอยู่ครับ แจ่ม นี่ โอ้ยแค่นี้ตีเข้าก็แจ่มแล้วนะครับ สุดยอด คือขอแค่ตีเข้าอ่ะนะฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ แจ่มเลยนี่แล้วโดนมาดิ Wolf Off อุ้ยแม่งเพิ่มพลังครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยมาบูกันต่อนะครับตรงนี้ ผ่านอยู่นะครับ บูต่อนะฮะ เอ้ย ใช่จะบอกว่าตอนนี้นะครับคือชั้น75แล้วนะ ก็ใกล้จะเขาเรียกว่าอะไรนะจะชั้น100แล้วนะครับ ชั้น100เนี่ยก็คือจะจบ complete เรื่อง สติกเกอร์ร่าง master นะครับของลิซาดอนนะครับ ด่านนี้ยากนะ แม่งมีหูป้าว่ะเดี๋ยวเราเลือกเอาแล้วกัน จริงผมต้องเก็บหูป้าก่อนนะฮะเพราะหูป้าแม่ง ตัวสุดยอดโคตร damage นะครับผมตรงนี้ เห็นไหมตายเกลี้ยงเลยโหแม่งโกงจัดอะ ไม่น่ารอดนะ <laughs> รอดไหม โอ้โหแล้วแม่งซ่อนด้วยไงดูดิแม่งใช้โหเรียบร้อยเลยครับ ไส้แตก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ เดี๋ยวขออีกรอบนึงนะ มันต้องเก็บหูป้าก่อนนะครับ พี่แกก็ตีเราไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ไอเราก็ งงเลยนะครับกำลังว้าวุ่นอยู่นะฮะงงเลย โอเค เดี๋ยวผมเก็บหูป้าก่อนนะครับมันตาม step ของเรา เมื่อกี้ไปเล่น skill กลุ่มไง หูป้าแม่งก็เลยเปิด ulti ก็เรียบร้อยเลยครับ ว้าวุ่นตาย <laughs> โอเคตอนนี้ถ้าเหลือ2ตัวจะไม่ค่อยเท่าไหร่ละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะไม่แน่วะ เฮ้ยเอาไปเล่นไปโอเค เอ็มลิสตัวเดียวนะครับ นี่ไง โดนไปดิ อะไรอะไร นี่อะไรล่วงไปเลยเรียบร้อยนะครับผมแจ่มเลยนะฮะ ล่วงไปเลยนะครับ ไงเงิบไงเงิบ <laughs> มา ทีมเดียวทีนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะครับก็ สู้ๆถูๆถ่ายไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้ มานะครับต่อ จัดไป นี่มาแล้วครับ ฟิงไว้หนึ่งที นี่ล่ะลวงไปดิ นั่นแหละ เอ้ยโอ้โห เฮ้ยโอเคเข้าเนื้ออยู่นะระวังนะครับเมโลเอต้าหลับ ระวังเราโดนตีแล้วมันหลับนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์ เมโลเอต้าอู้ตายคู่เลย <laughs> โอเคครับก็ผ่านสนองพาชั้นที่75นะครับก็เป็นชั้นที่เราค้างไว้รอบก่อนนะครับผม ไปเลย76นี้ก็ชิวๆแล้วนะครับ ไอชั้น76 77 78 79เนี่ยมันก็จะเป็นชั้นที่แบบว่า สู้แค่2ทีมเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนผมก็ไม่ชัวร์กันนะว่าชุดนี้จะไปรอดไหมเช็ครอบนึง แต่ว่าจะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะทำการโยกเดี๋ยวขอลองดูก่อน ก็ตีเข้าอยู่นะ โอ้เหมือนจะตีไม่เข้านะ นั่นไงแม่งเปิดบัฟแทงแล้วนั่นไงเอาแล้ว เอาละ ตีใหม่นั่นไงตีไม่เข้าด้วยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยเกมเลยนะครับ ดูท่าแล้วเหมือนจะไม่ผ่านนะเนี่ย3ตัวนี้คงเอาไม่อยู่นะครับอาจจะต้องเอาตัวหลักไอ้ที่เล่น3ตัวแรกอะมาคละ ที่ทีม2สักหน่อยหนึ่ง ดูดิตีไม่เข้าเลยนะครับ เรียบร้อย เขาเรียกว่าอะไรนะ คนละชั้นกันเลยนะครับ นี่ผมลงไปผมโดนซุบเลยนะ เนี่ยเรียบร้อยไหมโอเคเดี๋ยวมีการปรับตัวนิดหน่อย แผล2อะนะ เดี๋ยวผมสลับตำแหน่งนะครับประมาณนี้ เอาดอนมาคละหน่อยนะครับ ดอนมี skill บินนะฮะ skill บินเนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับเพราะมันตีพวกธาตุต่อสู้ธาตุอะไรได้อันนี้ล่วงเลยปะ ไอ้ที่ว่าวริซออนเหนียวๆอ่ะโดน skill บินของลิซาดอนไปก็ร่วงเหมือนกัน นี้สบายเลยแล้วก็มี skill ไฟตีพืชได้ เหตุผลที่ผมเอาลิซาดอนมาก็ประมาณนี้แหละนะครับเมื่อกี้เราไป เทฝั่งนู้นซะเยอะโอเคผ่านสบายๆเลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มันอยู่ที่ว่าเราจัดตัวดีไหมนะครับถ้าเราจัดตัวไม่ดีเนี่ยพลังเยอะเราก็แพ้เมื่อกี้พลังเรามากกว่าด้วยซ้ำแต่เราก็แพ้ถูกปะ มันมีเรื่องธาตุเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทำให้เราสู้มันก็ไม่ค่อยสมมุติอะนะสบายเลย แน่นอนนะครับผ่านอีกหนึ่งชั้นนะครับ ยกนิ้วโป้งก่อนนะครับสุดยอด นะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับตรงนี้ ก็ ยังมีด่านถัดไปนะครับก็สู้2ทีมเหมือนเดิมแหละ นะครับตรงนี้ เดี๋ยว รู้สึกว่าเราอ่ะจะได้เศษ ในส่วนของตัว ชุดแฟชั่นมาแล้วเนาะ ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดหรือยังไม่ได้วะเหมือนได้มาแล้วนี่ แต่ว่ามันก็เป็นแค่เศษเนาะ กว่าเราจะได้เศษอีกหนึ่งชิ้นเราก็ต้องรอยูเนียนก่อนเลเวล80นู่นเลย ก็ไม่เป็นไรครับก็ ลุยบูไปก่อนละกันตรงนี้ ตัวละครนี้มันคล้ายๆตัวเดิมปะ หลับแล้วงานเข้าละ เจอชี่นี่มันลดอันติของฝ่ายตรงข้ามเลยนะ เอาดีเอาดีก็สอยจนตายเอาดิ เอาดี ยังไงนี่ล่ะยังไง หลับ <laughs> หลับอีกแล้วครับผมเฮ้ยรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห นี่เดี๋ยวต้องตีเอ้ยหลับอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวมังกรฟาดเรียบร้อยครับ ลืมไปว่ามันเป็นมังกรไอเราก็ไปตีเมโลต้าอยู่ได้นะ น่าจะค่อยๆเก็บทีละตัวไปก่อน อ่ะตายแล้วเมโล นั่นลดความโกรธแล้ว ขยันจริงเหลือตัวเดียวด้วยนะ น่าจะแพ้นะครับเกมนี้ อ้าวได้อยู่เว้ย <laughs> ลองดูก่อน โอเค ได้อยู่นะ โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ ฟึบทีเดียวโอ้โหยังไม่ตายอีกแม่งเอ้ยถึกเกิน เอ้า จะจบก็ไม่จบเนาะ นี่เอ้าเดี๋ยวหน่อยนึงดูมันทำ นิสัยนะ โอเคเรียบร้อยครับ จัดไป ก็ยังมี ทีมหนึ่งนะครับที่รอเราอยู่ สวัสดี ครับโอ้สบายเลย skill support เต็มที่ครับตายเกลี้ยงบอกแค่นี้แหละ ผีพลังจิตนะครับชนะอยู่แล้วนะครับ ผีตีพลังจิต2เท่านะ ดูท่าดูอะไรด้วยนะครับ โอเคชั้น78นะครับอันนี้ก็บู๊เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ผ่านอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมา สลับปรับแต่งตำแหน่งกันอีกทีนึงนะเนาะตรงนี้ อันนี้มันก็ชิวๆอยู่แล้ว สามยักษ์นะฮะ นั่นแหละ ไม่ต้องรู้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดนะครับผม ยังไงเอ้า <laughs> นี่จับสอยไปเลย นั่นไงโดนแล้ว โดนแล้วครับ นี่ล่ะโดนไปดิ โอเคผ่าน โอเคเรียบร้อยนะฮะผม ทีมหนึ่งครับ มา ชุดนี้ชุดใหญ่ครับสบายๆ โอ้โหเลยจีล็อกว่า เหนียวเหนียวก็ล่วงได้ครับ แต่ว่าเลจิล็อกเขาไม่ถึกเวทไง ถึกกายภาพแล้ว skill ไฟเรามันเป็น skill เวทไง มันก็เลย bye bye ก่อนชาวบ้านเขา <laughs> ถ้าไปตีเลจิไอก็จะอีกอารมณ์หนึ่ง แม่งถึกเวทตัวนั้น แต่ตัวมันถึกเวทไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะแจมนะครับ ผ่านสบายนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับเหลืออีก1ชั้นเท่านั้นชั้นที่79นะฮะ ใกล้แล้วครับอีกประมาณ 4-5 วันนะฮะก็น่าจะครบ100ชั้น ก็จะได้เปลี่ยน Lizardon Master เร็วๆนี้ ใส่ต้องทำ Master เป็น Lizardon ก่อนแล้วกันภาษีดีสุดละ ID นี้ค่อนข้างจนนะฮะของไม่มีหนังสือก็ไม่มีเศษชิปก็ไม่มี ไม่รู้จะทำ Master อะไรก่อนเลย กราดอนนี่ใช้ตั้ง750กับเซฟารอนใช้5เศษชิป5,000หรือเป็นเพชรหรืออะไรจะไม่ได้ละเดี๋ยวต้องรอกิจกรรมตอนมันมาก่อน มันเป็นตัวที่เขาไม่ค่อยเล่นกันอะแต่ว่าผมจะลองเล่นดูเฉยๆมาลองดูครับ โอ้ยโดนแล้ว นั่นไง โอเค เรียบร้อยดีนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเคลียร์ภารกิจจากแถวนี้ก็จบแล้ว จริงมันก็เหลือแค่ หอคอยอย่างเดียวแล้วเนี่ย แล้วก็ไปอัพพลังอะไรเงี้ยก็จบแล้วมั้ง เพราะโหมดอื่นเนี่ยเราเล่นดึกใช่ไหมเราก็เล่นไม่ได้แล้วพันธไมตรีก็เล่นไม่ได้ ไอ้วุ่นวายผมก็ไม่ได้ลงนะฮะ ID นี้จะบอกเลยว่า ลงแค่บอสโลกแค่ตาเดียวเท่านั้นส่วนวุ่นวายเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงเลยนะฮะ เพราะว่าบางทีผม3 ทุ่มผมอยู่นอกบ้านใช่ไหม ทำธุระอย่างเงี้ยผมก็ต้องเลือก on แค่ ID เดียวส่วนใหญ่ผมก็จะ on 700ก่อน 731ก็ไม่ค่อยได้ on ของเขิงก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่ามันก็คิวไม่ค่อยได้อยู่แล้วพลังแค่ล้านกว่าๆมันต้อง2 ล้าน up นะ จะคิวได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ ก็จะมีหมวดอื่นอีกเล็กน้อยนะครับ อ่ะโอเครับไปนะครับ อ่ะโอเคในส่วนนี้ครับเดี๋ยวเคลียร์ quest ขวามือนะครับแล้วก็เดี๋ยว ผม ขอเช็คตรงนี้ก่อนนะ อ่ะโอเคกดไป3 รอบก่อนเดี๋ยวพลังกายที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปใช้นะครับ แน่นอนมันต้องใช้ให้หมดแหละเอาไปใช้เอาไปฟาร์มของอะไรก็ว่ากันไป อ่ะทีนี้กดอัพพลังก่อนโอเค เนี่ยก็แค่นี้นะประมาณนี้ จะมีย่อยของในกระโปรงกระเป๋านะฮะอะไรประมาณนี้ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ของเคลียร์อะไรกันนะครับตรงนี้ นายมันแน่อยู่แล้วครับไปครับ ส่วนชุดแฟชั่นเนี่ยก็ใช้เป็นชุดนี้นะเหมือนเดิมมีชุดเดียวนะครับผม อ่ะก็ตอนนี้นะครับ1,400,000เคลียร์ของในกระเป๋า สติกเกอร์มี150แล้วนะครับอีกแค่50เท่านั้น ก็จะเปลี่ยนร่างได้แล้วนะครับ โอเค อ่ะไปเรื่อยๆครับ ก็ไล่อัพพลังไปนะ เอาเท่าที่เราอัพได้มัน10,000 20,000ก็เอาไปก่อนอะวันหนึ่งสายฟรี ช่วงนี้ช่วงกิจกรรมโลกิจกรรมด้วยกิจกรรมน้อย กิจกรรมที่แบบว่า สร้างผลประโยชน์ให้กับพลังตัวเองอะ <laughs> น้อยนะฮะส่วนใหญ่ต้อง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือต้องฟาร์มเองนะครับ หาของเองอะไรเองนะสายฟรี สายเติมก็เติมเอาก็ว่ามันไป อ่ะไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ID นี้นะครับผมก็อันไหนอัพได้นะครับอัพไปก่อนเลยนะครับ เราไม่รอนะเราอัพได้เลยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้อะไรเลยนะฮะเห็นไหม โอเคสร้อยข้อมือนะครับอัพได้อัพอัพไม่ได้ปล่อยไปเรื่อยไม่ต้องไปอะไรมากนะครับตรงนี้ เราก็วิ่งขึ้นสร้อย2แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวจะจบสร้อย2ไปสร้อย3ต่อนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับโอเคนะครับโหแบตจะหมดอีกแล้ว ก็ เดี๋ยวเราไป บูด่านกันนะครับ ก็มันจะมีด่านเดี๋ยวก่อนนะ ด่านนี้นะครับ อันนี้เราต้องสู้อีกครั้งหนึ่งอ่ะผมลองสู้ก่อนนะผมก็ไม่รู้จะสู้ได้ไหม พลังเขามากกว่าเราตั้ง90,000 100,000อ่ะ กลับมาสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งตีไม่เข้านะประเด็นนะครับ ไอเราก็ตีแม่งไม่เข้าด้วยนะครับ ลำบากเลย นะมา ยังไงผมก็ต้องรีบผ่านให้ได้ผมต้องการเพชรนะ เพราะว่าผมจะเอาเพชรไป นะครับไว้สุ่มกาชานะครับ ตอนนี้เพียงพอแหละที่จะสุ่มโฮโอเดี๋ยวโฮโอมาอีกประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะมา โอเคอู้ยเป็นกรรมงานเข้าแล้ว โอเคเอ้ยหูแม่งเปิดบามาตะเฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ก็พอตีได้อยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ตีไม่เข้าเลยครับทุกคนโอ้ตายหาไปแล้วหนึ่งครับโอ้โห เกินไป โอ้โห กาดอนสุดยอดครับ ยากอีกแล้วงานหยาบเลยนะครับตอนนี้ แล้วด่านแบบเทพอาจจะไหวไหมเนี่ยขอดูหน่อยนะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้ามาเล่นด่านนี้นานมากอะ แล้วประเด็นคืออะไรว่าไคโอก้าครับอย่าสู้ไปก่อนได้ไม่ไร คือตอนเนี้ยต้องสู้เอาเพชรเอาอะไรก่อนนะตอนนี้นะ คือเราต้องการใช้เพชรเร็วๆนี้ด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นจุดที่หาเพชรได้ไวที่สุดแล้วแหละนะครับ ไม่เป็นไรลุยกันนะครับ ไงก็ต้องลุยต้องบู๊อะ พลังน้อยนะครับไอดีนี้แบบว่า เลเวล72พลังยังไม่ถึง1.5 ล้านเลยนะ1.4 ล้านเอง มา แบตจะหมดแล้วเหลือ 15% โอ้โห ไม่ได้ชาร์จแบตไว้เลยนะฮะ โอเคผ่านนะครับผมฉลุยอย่างน้อยก็เล่นไป 6-7 ด่านก็ได้ 60-70 เพชรก็ยังดีวะ มา บูไปเลยนะครับยังต้องเล่นสายบูนะ มาดิ ฟึบเข้าไป1ดอก นี่ล่ะโดนเอ้ยนี่เราโดนไปดิ อ่ะเอาไฟไปกินเรียบร้อยเอ้ยแม่งไม่ตาย อ่ะโอเคเหลืออีกเวฟหนึ่งนะครับ เรซิลัมเรซิลัม โดนไปดิเรียบร้อย โฉบจบเกม อ่ะมา ต่อครับด่านที่4มีแฮปปี้นัทหรือลัคกี้ปะ ร่างทองด้วยนะ มาลุยกันนะครับ ยังไงล่ะเพื่อนยังไงล่ะเพื่อน เจ็บใจกลาดอนแม่งเอาไม่ผ่าน เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน <laughs> ยังไงเพื่อน นี่อย่าโดนไปดิ โดนไปดีโดนไปดี นั่นแหละเพื่อนจบ นะ ผมต้องสู้กันต่อไปครับ คือถ้าเศษชิปผมถึง 2,000 เนี่ยผมแลกโฮแล้วนะ ผมไม่รอแล้วนะแต่มันมีแค่1,000 กว่า ซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอนะครับที่จะเอามาแลก เก็บยากเหมือนกันเศษชิปนี่ก็หลายเดือนเหมือนกัน กว่าจะครบ 2,000 นะ มันก็ไม่ได้เก็บง่ายๆครับสายฟรีมันหายากนะ มาด่านที่6นะฮะ ด่านที่6แล้ว ลุยกันไป เอาเท่าที่ได้นะผมก็เล่นเฉพาะเท่าที่ได้แหละ ไอ้ร่างทองอาจจะไม่ผ่านนะด่านสุดท้าย เดี๋ยวต้องเก็บไว้เล่นพร้อมกันกับกาดอนเลยไอ้นี่กับไคโอก้านะด่านเมื่อกี้กับกาดอนโอ้โห เถื่อนเกินเบอร์อะตัวละครผมมันไม่มีทางเลือกไงเห็นปะ ดูดิ มันไม่มีตัวอะไรเล่นได้เลยจะยิ่งมองย้อนกลับไปดูโปเกมอนในคลังนะ ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะครับคือมันไม่มีตัวจะเล่นนะ ดูดิ ให้ผมเอาอะไรให้ผมเอาทอร์นาดัสเอ้ยลันเดอร์ลอสกับกิราติน่ามาเล่นเหรอดูดิมันไม่มีอะไรเล่นเลย <laughs> คือโปเกมอนอย่างกากอะ คือไม่มีตัวอะไรเล่นนะฮะอ๋อด่านนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนี่หว่า อ่ะเล่นต่อเลยด่านเดิม คือถ้ามันมีตัวให้เล่นนะ มันก็จะไม่วุ่นวายนะครับแต่ว่าเราเลือกทางนี้แล้วไง เราเลือกทางทีมไฟไงเราก็ต้องไปต่อให้สุดนะพูดถึงเอาวืดอีกเวรกรรม ปาไข่ใส่เราเว้ย ลักกี้นี่ไงลักกี้ไปดิ โชคดี โดนไปเลยโชคดี นี่ล่ะล่วงไปดี เปิด buff อีกดอกหนึ่ง นั่นแหละเพื่อนกระเด็นนะบอกแค่นี้ อ่ะโอเคก็ยังผ่านอยู่ เล่นมาแล้ว7ด่านนะครับแป๊บเดียวนะไวเหมือนกันไม่ถึง5นาทีนะ นี่รอเลเวล73เอาแล้วมาแล้วครับเจอ ไอ้ mini boss ก่อนนะครับเป็นไคโอก้าธรรมดา อ่ะลองสู้ดูน่าจะได้มั้งถ้าเป็นร่างธรรมดา คิดว่าไม่น่าเก่งกาจอะไรมาก โดนกันนะครับเจอกันน้อง นี่ล่ะล่วงไปดิ ulti มาอันก็ปล่อยไปเลยนะครับอย่าเก็บไว้ มันได้ดาวครับ โอเค ระวังนะฮะเจอสวนยุ่งเลยนะ อึดทั้งคู่เหมือนกันนะไอ้2ตัวนี้ มานาฟี่กับไคโอกาเอ้ย งานเข้าแล้วทำไมตีไม่เข้าวะเพื่อน งานแล้วงานงอกแล้ว ได้อยู่ครับ ระวังโดนสวนนะฮะบอกก่อนเลย งานนี้มีเจ็บแน่ๆดอกเดียว ดีนะแม่งตีเข้ามาโดน ไอ้โล่นะครับถ้าแม่งตีกลาดอนเมื่อกี้อาจจะตายได้เลยนะ มานะครับ ด่านที่9มา ได้สักเกาะหนึ่งก็ยังดีวะพูดถึงนะ โอ้โห ฟึบเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เปิดมาหนึ่งที ไงอะเพื่อนไงอะเรียบร้อยไปดิ เรียบร้อยไปดิ ไงอะครับ <laughs> โดนไปดิครับ อ่ะด่าน40นะฮะผมมี12ด่านนะ12ด่านเท่านั้น มาบูกัน ฟึบเข้าไป นี่ล่ะโดนไปเด้ นานาฟี่ ปึ๊บเข้าไป นี่แหละเพื่อนนี่แหละเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละ โอเค10ด่านแล้วอ่ะด่านต่อไป11แล้วแล้วก็12จะหมดละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่าน12เนี่ยมันจะยากขนาดไหนนะ มันจะยากเท่ากราดอนเมื่อกี้ป่าวะ อ่ะดูกันนะครับ ฟึบเข้าไป นี่ล่ะนี่ล่ะนั่นไงนั่นไงทีมไฟก็เล่นได้ ทีมไฟก็เล่นง่ายอยู่นะ นี่ก็มีใต้ดินเนี่ยก็ได้ใต้ดินฟรีนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาเจอด่านยากแล้ว ได้เวลาละ อย่างน้อยเราก็เก็บมา100กว่า10 110เพชรก็ยังดีวะ มานี่แหละด่านนี้แหละพลังมากกว่าเรา100,000ไอ้ที่มันโหดกว่า ไม่โหดกว่าด่านเมื่อกี้กัน <laughs> โอ้โห ลองดูนะครับอันนี้ร่างธรรมดาไม่มีร่างทองเอ้ยเอางานเข้ากดผิด <laughs> โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมา นี่ล่ะนี่ล่ะลงไปดี ชืบมาแล้ว ซุยอ๋อเป็นซุยเหรอ ใช่ไหมเป็นซุย เฮ้ยมีโอกาสนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย เป็นซุยเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ในรูปภาพผมมองผิดใช่ไหมผมว่าผมน่าจะตาลาย มานี่ล่ะล่วงไปดีล่วงไปดี ล่วงไปดี อุ้ยเสียดายไม่ได้4ดาวนะ แต่ก็ยังผ่านนะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังเอ้าได้4ดาวเหรอ โอเคอ้าวนี่ก็ผ่านดิ <laughs> โอเควันนี้เราเก็บเกาะนี้ได้ก็ยังดีวะ พลาดจากด่านปกติมาเก็บด่านนี้ได้ก็ถือว่าดีครับ เบ็ดเสร็จได้มาประมาณ500เลยนะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาล้างแค้นเกาะนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยเราค่อยมาล้างแค้นด่านนี้อีกสักนิดหนึ่งนะฮะเราตีไม่เข้าเนาะ โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ